มาในส่วนของการจับเรือประมงเวียดนามในน่านน้ำไทยกันบ้างนะคะตำรวจน้ำสงขลาได้จบจับกุมเรือประมงเวียดนามที่ลักลอบเข้ามาทำการประมงคราดปลิงทะเลในน่านน้ำไทยได้เรือประมงเวียดนามสองลำพร้อมลูกเรือสิบเอ็ดคนค่ะ นี่เป็นภาพเหตุการณ์ขณะที่เรือตรวจการแปดหนึ่งเจ็ดของกองบังคับการตำรวจน้ำโดยมีพันตำรวจโทณัฐพงษ์ตาแก้วรองผู้กำกับการเจ็ดกองบังคับการตำรวจน้ำสงขลาเป็นหัวหน้าชุดนำเรือออกปฏิบัติการไล่ล่าประกบเรือประมงเวียดนามที่เร่งเครื่องขับหนีการจับกุมแต่ก็ไม่รอดจากการจับกุมนะคะเรือประมงเวียดนามได้หลังลักลอบการทำประมงคราดปลิงทะเลโดยได้รับแจ้งจากสายข่าวและเรือประมงว่ามีเรือประมงสัญชาติเวียดนามลักลอบเข้ามาทำการประมงในทะเลห่างจากทุ่นไฟปากร่องน้ำสงขลาไปทางทิศตะวันออกประมาณแปดสิบไมล์ทะเลบริเวณเกาะโลซินจังหวัดปัตตานีจากการตรวจสอบพบว่าเป็นเรือประมงคราดปลิงทะเลสัญชาติเวียดนามจึงได้มีการจับกุมเรือประมงพร้อมลูกเรือห้าคนกลับเข้าฝั่งต่อมาได้รับแจ้งจากสายข่าวและชาวประมงว่ามีเรือประมงเวียดนามลักลอบเข้ามาทำการประมงคราดปลิงทะเลในเขตน่านน้ำไทยห่างจากปากร่องน้ำสงขลาไปทางทิศตะวันออกประมาณสี่สิบสี่ไมล์ทะเลบริเวณเกาะกระจังหวัดนครศรีธรรมราชจึงได้นำเรือตรวจการแปดหนึ่งเจ็ดออกไปทำการตรวจสอบปรากฏว่าพบเรือประมงเวียดนามกำลังทำการประมงคราดปลิงทะเลจึงได้ควบคุมเรือประมงเวียดนามพร้อมลูกเรือหกคนนะคะกลับเข้าฝั่งเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
พันตำรวจโทณัฐพงษ์ตาแก้วรองผู้กำกับการเจ็ดกองกำกับการตำรวจน้ำสงขลากล่าวว่าในห้วงที่ผ่านมาครับตำรวจน้ำได้มีการจับกุมเรือประมงสัญชาติเวียดนามซึ่งได้รับแจ้งจากสายข่าวและเรือประมงในพื้นที่ซึ่งพบแถวเกาะโลซินนะครับหรือแนวชายทะเลของจังหวัดนราธิวาสปัตตานีและแถวเกาะกระซึ่งก็เป็นดอนลักษณะดอนทรายพื้นที่ลักษณะแบบนี้นะครับจะมีปลิงทะเลอยู่ค่อนข้างมากจึงฝากถึงพี่น้องชาวประมงขอให้ช่วยเป็นหูเป็นตาถ้ามีเรือประมงทำผิดกฎหมายทั้งสัญชาติเวียดนามหรือสัญชาติไทยก็ขอให้แจ้งมายังตำรวจน้ำทันทีที่กองกำกับการเจ็ดกองบังคับการตำรวจน้ำโทรศัพท์นะครับศูนย์ เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง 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 สี่ ศูนย์สายด่วนนะครับตำรวจน้ำหนึ่ง หนึ่ง เก้า หกก็ได้ครับ